ตลาดปากน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าท่าเรือ คนรอข้ามเรือเยอะมาก หลังจากที่น้ำลงนะคะ แล้วน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ชาวพระสมุทรเจดีย์มักจะได้รับผลกระทบจากสันดอนตื้นเขินนะคะ ในช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็มักจะเกิดในช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาพฤษภานะคะ เวลาน้ำลงก็จะลงแบบสุดๆนะคะ เรือโดยสารก็ไม่สามารถจะแล่นบริการให้กับประชาชนได้ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เราก็เลยได้นั่งเรือข้ามฟากกลับมานะคะ ที่เห็นเป็นป้อมขาวๆมีธงชาตินะคะ ก็คือป้อมผีเสื้อนะคะ ของฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะ น้ำเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะคะ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นสันดอนดินสันดอนทรายนะคะ ถึงตลาดปากน้ำแล้วนะคะ เดินมาถึงตลาดปากน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าท่าเรือ คนรอข้ามเรือเยอะมาก หลังจากที่น้ำลงนะคะ แล้วน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ท่าเรือก็เปิดให้ข้ามฟากอีกครั้งหนึ่งนะคะ สงสัยเที่ยวเรือนี้จะเป็นเที่ยวเรือแรกที่หลังจากน้ำลงแล้วก็เพิ่งขึ้นนะคะ คนถึงได้แอกันแออัดกันแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือห้าง ดีดีซุปเปอร์สโตร์ค่ะ
อ๋อมาอยู่นี่แล้ว
อยู่แต่ว่าไปแล้วคันหนึ่ง
ออกไปแล้วเหรอ
ไปแล้วลำนึง
มีคนขึ้นไปไหม
ก็เต็มมาดิ
เต็มนะ
น้ำไม่ออกน้ำมันไม่ออกแต่ยังไม่ไป หัวจะแดงหมดแล้วเนี่ย
สันดอนดินโคลนเยอะเลยนะคะ คือสาเหตุที่ทำให้เวลาน้ำลงแล้วเรือไม่สามารถผ่านได้ ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าร่องน้ำที่เรือสามารถวิ่งได้เนี่ยมันแคบนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นดินทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นปัญหาอยู่นะคะ ผู้คนส่วนมากที่อาศัยอยู่ใน บริเวณพื้นที่ พระสมุทรเจดีย์นะคะ เราต้องการจะไปทำงานหรือว่าเข้าไป จับจ่ายใช้สอยที่ฝั่งปากน้ำนะคะ หรือฝั่งปากน้ำจะมาที่พระสมุทรเจดีย์นะคะ จะต้องศึกษาเวลาน้ำขึ้นน้ำลงให้ดีนะคะ ก็ค่าโดยสารยังคงเดิมนะคะ ราคาท่านละ หก บาทต่อหนึ่งเที่ยวค่ะ